หลายหัว
อืมถูลงเลย
อืม
นี่ไอ้ช่างเรามาอยู่นี่ข้างหลังอยู่ เขาลูกน้ำลืมหน่อยเขาบ่มีเนาะ มันใหญ่มันเสียนะ มันก็ว่าเขตนี่มันขึ้นไปตรงนี้ไปผู้ใดมันบ่ใช่ผู้ดอกเลย
แม่น
ใช่ปลาอยู่นะ เรื่องไทย ไทยมันคือมุม
ย่างไปเบิ่งหมูก่อนสบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง อัน เขาอั่น พวกศูนย์รถไถเขาเจ้าพี่น้องลงมาเบิ่ง ลงมาเบิ่งรถให้ ไฮดรอลิกอิหยังม้างตอกม้างตีนมันออกพี่น้องเอ้ย ตีราคาคร่าวๆลงมา ตาจนสวด ตีราคาคร่าวๆทำอิฐลงมาน่ะหกพันกว่าบาทบ่ สิท่าเบิ่งบัดเขาเจ้าเฮ็ดแล้ว มันเป็นของศูนย์มัน เป็นอะไร หืม เออ มันจะมาใหญ่บ่แหละนี่นะบ่ ว่า ตัวน้ำตาข่อยย่อยนี่คือมาใหญ่บ่แหละ มันใหญ่ท่านคอกนี่แหละ มันเป็นอะไรกินหัวอาหารมันบ่อยากอันนั้นปานใดบ่ ไม่ใช่เอามาแล้วหมูนะเขามาบอกให้ไปเอาเลยได้
ตัวไหน
อันหมูตัวไปซ้ำตัวหนึ่งหั่นแหละ
แล้วบอกแล้วบอก
เออเขามาบอกแล้วเขาซ้ำแล้วเลย นั่งนี่แต่ว่าไปซ้ำมือน่ะนะ
เออ คือดู
ฮะ
คือมีแล้ว
ตัวได้ขึ้นอีก ใช่ นี่ ขึ้นก็มันไปอีก
น้ำมันย่อย
นั่งไงเด้อสะ นั่งโอ้ ล้างเป็นยังไงนะ
ไป
นี่แหละนี่
บ้า
บ่ถ้าไปซ้ำบ่เนี่ย
ลงเลย
ยังจะมาอวยหนามาสลิงเงงนั่นน่ะ
ที่ในเช่าอ้วนหรือว่าอ้วน
จะเอิ้นเขามาเบิ่งยัง
อาบน้ำให้หมู นี่อาบมันได้ไหนจนลา จนห่อนแห้ง
มันฮ้อน
น่าจะได้แลนด้วยของกี่นี่มอน อาบให้ยืนสโลลูก
ของมันฮ้อนเลย
แน่แน่แน่ยุด
แต่อีตนพากันฮ้อน
โอ้ยเดี๋ยวมันมันหนอก
ลงพ่นอยู่มันอาจจะเป็นนั่น อยากเป็นยาวๆเนาะ
นี่มอนี่นะลูกขึ้น
<laughs> มาหมักน้ำ ชึ่งอยู่ได้ใจชึ่งอยู่ได้
นี่มาแล้วขึ้นกับลูก จำขั้นจำเป็นขั้น ข้อมาให้เมื่อกี้ให้รถกิโต น้ำข้างในเสียตาย
มันยืนห่างใจเอ้ยบ่มันจอยมันยืนห่าง
มันมันกินบลาย
กินหัวอาหารบ่หลายบ่ เปลี่ยนหัวอาหารใหม่แล้วมันกินยังบ่ค่อยอยากดีปานใด
ขี่มันเหนียว เกมันขี่มันเหนียว ขี่น้ำทุกอย่างไป
หัวอาหารอันนี้อะไร มันยืนห่างอะเด้ยืนห่างอยากเป็นตัวยาวๆ
ไม่ มามา มันจะมี จะไม่อาบน้ำอะไรประมาณ
นี่บ่ตัวเจ็บขาน่ะ
เออ เรื่องน้าตัวขาวๆน้อยจะนี่นะ
นี่เด้น่ะนี่ย่างน่ะนี่ เจ็บขาอีกเลยใจ
แม่นั่นนะแม่
มันเจ็บไฟเห็ดยังก่อนน่ะนะ โอ้ ไอ้ตากูจะได้ฐานร้อยสอบแต่เนาะ มาเบิ่งกังเว้นมื้อนี้ใหญ่ขึ้นแห้งอะไรพี่น้อง จะกินหัวอาหารบ่ค่อยอยากดีปานใดเปลี่ยนหัวอาหารใหม่
วิตามินไม่นะมันจะกินน้ำไม่เลย มันกินน้ำมันก็ใส่วิตามินมันจะกิน เรื่องซัก แพง ม่วนเท่านี้เลย ยุ่ยยุ่ยม่วนนั่น โตแม่เก่งนี่เด้เติมเจ็บขา
นี่นี่ตัวเจ็บขาเด้นี่นี่นี่ขาคุณรวยคุณรวยนี่นี่ นี่นี่หันดากมานี่นะนี่เออนั่นแหละเดี๋ยวนะคะมันขาทางนะมันเจ็บนะ
นี่ เหรอ
ขางทางนั้น
เดินนะลูกโอ้ย ไอ้กูอาบให้ที่นี้ นั่งได้เลย บ้าเอาออกไหม ออก
น่าได้จังเจ็บนะ ทางมันอยากหยอดลงเนาะใจ
หยอดลง
เปลี่ยนหัวหานอะไรอยากหยอดเนาะ
เปลี่ยนตั้งแต่อาทิตย์เห็นบอกอาทิตย์หนึ่งอะเมื่อ
เปลี่ยนอาทิตย์หนึ่งนะเด้เนี่ย
อาทิตย์หนึ่งเพราะฮะ
เขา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 ตอนทำบอกหักนะยังมีไข่หนึ่งค่ะ
แล้วบอกว่าอานะคือเก่าไม่คิดไม่คิดเก่า
เขาให้กินแบบได้สามหมูเขากับไปห้าเบิ่งเนาะเขาเนี่ยติ แบบได้หมูเขาอ้วนเขากับไปหาซื้อมาให้หมูกินตัว ชิมให้กินสอบละเจ็ดร้อยตลอดไปมันก็ตายแล้วเว้ย เจ็ดร้อยหกสิบตลอดไปหอนยามเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนให้เจ้าแล้วเว้ย
ไม่เอานะวิตามินมาใส่แล้วเลย
หมูม่วนนี่คืออันคือสะอาดถ้าบอกเขาไปขี่อยู่พู
หมออันนี้ฮะ มันเลยเป็นอย่างดีตัวเองบ่
เฮ้อมันสะอาดพูนะมันไปขี่อยู่คอกอันนะพูมันหูจักคว่ำอะไรหมูคอกนะ
ตุ้มในกระจายนะครับ เอาทีละหมด
พูสกปรกแต่คอกชุดท้ายพู จักคว่ำจักถีบยัง
ตุ้มในห้อนแห้งแม่เลี้ยงตัวนี้
แทบจะบ่จือมาเลยเด้พี่น้องหมอใหญ่เบิดอ่ะ
เป็นคนนี้สะอาดดีแต่มันมาขี่แหนมตัวเอง
มันใหญ่เบิดอะเด้นี่
โต้หาของโต้ไปว่า
หน่อยว่าวหาอะไรเหรอเนาะมาถึงอิดมันโตหน่อยเหรอก็ว่าวแหน่เลย
โอ้ยใหญ่ไว้
หืมสิบ่ให้ว่าวให้ว่าเว้ยซื้อตัวตั้งสองพัน สนใจนำไผได้
มวยมาได้ตัวยาว
มันหน่อยรูดมือเฮ้ยก็ว่าวนั่นแหละก็คิดว่าเอาหมูคนละคอกหมูคนละแม่มาให้ ถ้ามันใหญ่สำคัญก็ไปสิไปว่า
จะไม่ให้ผูกผูกผูกไว้ เอาไป
มันครบกันบ่เจ้ามันแดงนะ บ่ใจ ฮะ มาดูความดื้อนะ ใจมาฉีดตุ่มมันน่ะนี่เหลือกินมันนี่
เบิดแล้ว นี่ทำไม
ขณะกินหัวอาหารน่ะดูดๆไปแล้วก็เศร้า
อ๋อหันที่ว่ายังกินดีกว่าหมู
พอแล้ว
ตอบ
นี่
เบิดก่อนหมู กินสองกล่องเลยกิน
บ่อยากกินหักกระเบิดแต่ว่า
แล้ว
เออแล้วมันก็ใหญ่ไปใหญ่ไปดอก
ถ้ากินบ่กินมันจะได้เดียว
มันขึ้นแล้วยิ้มใหญ่
มันจะมีมัน
ขึ้นแล้วบ่ฮะ ขึ้นก็เอาไป อ่ะมันเป็นยังหมูตัวนี้ นี่นะนี่อย่าคือห้อยยังตีมันนี่ ใช่
ผมว่าจะถามอะไร
ไพ่บักแหละ ฮะจะตีตัวไหน บ่ จะตีขอกไหน บ่ลูก จะจะไปเห็ดจะเถื่อเด้อ จะจะมาหาตีหมูเด้อลูก
หน้าแน่มันเห็นแน่กันปรับ
ฮะ
หน้าสร้างปรับ
สั่งยัง
แล้วเห็นยังลูก แล้วก็ห้า เดี๋ยวจะ
ไม่ดู สะออน สะออนก้นสะออน ตูดหมู ใหญ่เบิดแล้วเนาะไอ้นะ แลกับปัดเนี่ยมันมีวิอักกันนี่ให้มันเกี้ยงๆแน่ ให้ก็นั่งทับห้ำตัวเองอยู่ซื่อ
เหล
โอ้ยจะมันมึงบ่มีวิอ่ะ
คนมึงเหียกนะ
งอกตีนนี่กูสิเบิ่งนี่
บ่นะ บ่อึดบ่มองนางหานางตังบ่แท้
กูบ่ได้นั่งแต่กูดีดมึงไปนี่
ยืนฟังเขาเว้า
พังไผ
ก็เหตุอยู่นะ
เออกูสิไปอยู่จักหน่อยกูมาถ่ายคลิปหมูซะก่อน
ถ้ากูสวบแค้นให้แน่นี่ เป็นตาหมอกมันมันสิบอกหูจากบาต้องเดี๋ยวกู
มึงจะควงหลายเห็นมันตีมันก็บอกมัน อย่าตีหล่าเอ้ย
ทีได้มึงตามมาเนาะ
ไปสิตีหมูมันเนี่ยมานอนเป็นตาสั่งกัน อืม มันสู ตาสั่งหรือหาย ตัวได้ขึ้นแล้วก็ค้นไปโลด ค้นไปให้เขาซ้ำมันเบิดนะ จำนี้เลยเจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้